เทคนิคบำรุงไม้ผลแนวหน้าแบบครบวงจร เกรด A จัมโบ้ออกนอกฤดู ออกตลอดปี อินทรีย์ชีวภาพนำ เคมีวิทยาศาสตร์เสริม โดยเกษตรลุงคิม มะพร้าวใหญ่ ลักษณะทางธรรมชาติเป็นไม้ผลยืนต้นอายุนับร้อยปี ปลูกได้ทุกภาคทุกพื้นที่ทุกฤดูกาลแต่พื้นที่ลุ่มมีน้ำบริบูรณ์จะเจริญเติบโตเร็วและดีกว่าในพื้นที่ดอนมีน้ำน้อย ชอบดินเหนียวร่วนมีอินทรีย์วัตถุมาก ทนต่อน้ำท่วมขังค้างนานได้นานนับเดือนแม้ระหว่างถูกน้ำท่วมก็ยังออกดอกติดผลได้ ดังนั้นในพื้นที่ลุ่มมีน้ำท่วมและขังค้างนานบ่อยๆ จึงควรเลือกปลูกมะพร้าวเป็นพืชหลัก ไม่ชอบการตัดแต่งกิ่ง แต่ให้ปล่อยกิ่งหรือทางไว้บนต้นจนแก่แล้วแห้งคาต้นจึงนำลงมา ถ้าตัดแต่งกิ่งหรือทางลงมาจะกระทบกระเทือนต่อการพัฒนาของดอกผล ตอบสนองต่อน้ำปุ๋ยข้ามปี กล่าวคือการให้น้ำอย่างเพียงพอและให้ปุ๋ยในเดือนใดของปีนี้ ต้นนั้นจะสมบูรณ์และออกจั่นติดผลในเดือนเดียวกันของปีรุ่งขึ้นเสมอ ปีใดให้ผลผลิตน้อยในช่วงหน้าแล้ง แสดงว่าช่วงหน้าแล้งของปีที่แล้วมะพร้าวต้นนั้นขาดการบำรุง โดยเฉพาะน้ำอย่างถูกต้องและเพียงพอนั่นเอง หรือการที่มะพร้าวให้ผลผลิตดีช่วงหน้าฝน ก็แสดงว่ามะพร้าวต้นนั้นได้รับน้ำซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนจากเมื่อปีที่ผ่านมานั่นเอง ทุกสายพันธุ์ของมะพร้าวที่ได้รับการบำรุงอย่างถูกต้องสม่ำเสมอ จะออกจั่นติดผลได้ตลอดปี หรือออกจั่นทุกๆ 20 วันหรือ 18 จั่นต่อปี จากลักษณะทางธรรมชาติการออกจั่นติดผลแบบนี้ทำให้มะพร้าวมีทั้งดอก ผลเล็ก ผลกลางและผลใหญ่ใกล้เก็บเกี่ยวอยู่ในต้นเดียวกันตลอดทั้งปี จั่นหรือดอกเมื่อออกมามักติดเป็นผลได้ง่ายแม้ไม่มีการบำรุงใดๆ เพียงให้ต้นได้รับสารอาหารและน้ำบ้าง ดอกที่ออกมาจะสมบูรณ์ การติดผลก็จะมากขึ้น แต่หากต้นไม่สมบูรณ์หรือไม่ได้รับน้ำและสารอาหารเลย จั่นหรือดอกที่ออกมาก็จะไม่สมบูรณ์ไม่สามารถพัฒนาเป็นผลได้ ในต้นที่มีทั้งดอกตูมดอกบานผลเล็กผลกลางผลใหญ่และผลแก่ใกล้เก็บเกี่ยวออกไล่ลำดับกันมานั้น ให้บำรุงด้วยฮอร์โมนสมส่วนสูตรซุปเปอร์ คือน้ำคั้นไชเท้า น้ำคั้นเมล็ดเริ่มงอก น้ำคั้นหัวกวาวเครือขาว ฮอร์โมนไข่ กลูโคส และธาตุรองธาตุเสริม โดยฉีดพ่นทางใบให้โชก ทั้งใต้ใบบนใบลงถึงพื้นทุก 20-30 วัน นอกจากจะช่วยให้ออกดอกติดผลดีแล้ว ยังช่วยคุณภาพของผลผลิตดีและต้นไม่โทรมอีกด้วย มะพร้าวชอบน้ำแบบรักกะจืดรักกะเค็ม หรือที่น้ำทะเลขึ้นถึงในบางเวลา หรือบริเวณน้ำกร่อยตามธรรมชาติ พื้นที่ปลูกที่ไม่มีน้ำแบบรักกะจืดรักกะเค็ม หรือไม่มีน้ำกร่อย ให้ใส่เกลือแกงโคนต้น ครึ่งถึง 1 กิโลกรัมต่อต้น ที่ให้ผลผลิตแล้วต่อปี หรือให้กากน้ำปลาต่อกากน้ำปลาร้าที่คั้นน้ำออกแล้วทั้งหมด ผสมกับปุ๋ยคอก 1:10 อัตราส่วน 10-20 กิโลกรัมต่อต้นที่ให้ผลผลิตแล้วต่อปี การบำรุงโดยฝังปลาทะเลบริเวณโคนต้นเขตทรงพุ่มปีละครั้ง ในปลาทะเลมีโซเดียมและอะมิโนสูงกว่าปลาน้ำจืด ส่งผลให้มะพร้าวสมบูรณ์ดีขึ้น มะพร้าวทุกสายพันธุ์ออกดอกได้ตลอดปี ดังนั้นมาตรการบำรุงแบบให้มีสารอาหารในดินกินตลอด 24 ชั่วโมงต่อเนื่องหลายปีติดต่อกัน นอกจากจะช่วยให้ออกดอกติดผลดกดีแล้ว ยังมีคุณภาพดีอีกด้วย ต้นโตอายุให้ผลผลิตแล้วจะมีรากประมาณ 3,000 ราก ยาวกว่ารัศมีทรงพุ่มถึง 1 ใน 4 แต่ถ้ามีน้ำอยู่ห่างออกไปรากมะพร้าวก็สามารถเจริญยาวไปถึงได้ ส่วนสวนที่มีคันล้อมป้องกันน้ำท่วม ไม่ควรปลูกมะพร้าวบนคันล้อม เพราะรากมะพร้าวจะชอนชัยดินทำให้น้ำซึมเข้ามาในสวนได้ นอกจากนี้บนคันล้อมซึ่งมีความสูงกว่าปกติอยู่แล้ว เมื่อต้นมะพร้าวโตขึ้นก็จะต้านลม ทุกสายพันธุ์มะพร้าวเหมาะสมเป็นอย่างมากสำหรับการปลูกแบบสวนยกร่องน้ำหล่อ เพราะต้นต้องได้รับน้ำตลอดเวลา ซึ่งจะส่งผลให้ออกจั่นติดผลได้ตลอดปี ส่วนสวนพื้นราบเรียบ หรือพื้นราบยกร่องแห้งลูกฟูกก็พอได้ แต่น้ำต้องถึงจริงๆ ที่ก้นร่องน้ำให้ใส่เศษซากพืช ปุ๋ยคอกจุลินทรีย์ แล้วปล่อยให้หมักหมมอยู่ใต้น้ำก้นร่องอย่างนั้น จากนั้นจึงลอกเลนก้นร่องขึ้นพูนโคนต้น หรือสันแปลงปีละ 1-2 ครั้ง ก็จะได้ปุ๋ยบำรุงมะพร้าวอย่างดี โดยไม่ต้องพึ่งพาปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียว การบำรุงต้นโดยใส่เกลือแกงบวกปุ๋ยอินทรีย์นั้น ครั้งแรกให้เมื่อหลังหมดฝนหรือก่อนเข้าสู่หน้าหนาว ต่อจากนั้นครั้นเมื่อถึงหน้าแล้งจึงให้ด้วยน้ำบวกปุ๋ยน้ำชีวภาพ บวกธาตุหลัก บวกธาตุรองธาตุเสริม บวกฮอร์โมน บวกสารสกัดสมุนไพร ทั้งทางรากและทางใบอย่างสม่ำเสมอ นอกจากจะช่วยให้มะพร้าวออกจั่นติดผลดีในช่วงหน้าแล้งแล้ว ยังออกจั่นติดผลตลอดปีจนถึงแล้งของปีหน้าได้ด้วย ปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีสำหรับมะพร้าวคือขี้เถ้าหรือถ่านทางมะพร้าว ใบมะพร้าว เกลือแกง กากปลาที่เหลือจากการทำน้ำปลา กากปลาร้า พุงปลาทะเลสดบดละเอียดผสมน้ำราดโคนต้น ทั่วพื้นที่ทรงพุ่ม หรือฝังเศษซากปลาทะเลที่โคนต้น 4-5 หลุม ทั้งนี้ในอินทรีย์วัตถุดังกล่าว มีสารโซเดียมซึ่งในซากน้ำจืดไม่มี การติดสปริงเกอร์เหนือทรงพุ่มใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงได้เป็นอย่างดี นอกจากช่วยให้ประหยัดเวลาและแรงงานแล้ว ยังใช้ฉีดพ่นสารอาหารบำรุงต้น รวมทั้งฉีดพ่นสารสกัดสมุนไพรได้ทุกช่วงเวลาที่ต้องการอีกด้วย การพรวนดินบริเวณชายพุ่ม 2-3 ปีต่อครั้งเพื่อตัดแต่งราก แล้วบำรุงด้วยฮอร์โมนบำรุงราก ต้นก็จะสร้างรากใหม่ขึ้นมา ดีและมากกว่ารากเดิม ช่วยให้ต้นสมบูรณ์ผลดกและดี ปลูกมะพร้าวริมคลองที่เรือผ่านบ่อยๆ หรือมะพร้าวริมถนนที่รถแล่นผ่านบ่อย ไอเสียจากเรือและรถจะช่วยให้มะพร้าวต้นนั้นออกดอกติดผลดกดีขึ้น มะพร้าวต้นใหญ่อายุมากๆให้ผลผลิตแล้ว สามารถย้ายไปปลูกด้วยวิธีล้อม และการปลูกมะพร้าวต้นใหญ่ที่ล้อมมา อย่าปลูกลึกหรือปลูกลึกเพียงมิดเง่าแล้วบำรุงด้วยฮอร์โมนเร่งรากสม่ำเสมอ จะช่วยให้แตกรากใหม่ ตัดทางเก่าทิ้ง เหลือแต่ใบอ่อน 2-3 ใบเพื่อลดการคายน้ำ ก็จะช่วยให้เกิดการแตกยอดใหม่ได้เร็วขึ้น จันหรือดอกมีกาบหุ้มไว้ เมื่อก้านจันเจริญยาวออกมาจนดอกบานแล้วกาบหุ้มจันเปิดไม่เต็มที่ให้แกะกาบหุ้มออกบ้าง เพื่อให้ลมพัดละอองเกสรทั้งในดอกเดียวกันหรือต่างดอกต่างต้นเข้ามาผสม จะส่งผลให้มีผลดกขึ้น ผลเล็กร่วงสาเหตุมาจากไนโตรเจนจากน้ำหรือปุ๋ยมากเกินไป แก้ไขโดยการให้ธาตุรองธาตุเสริมทางใบหรือทางราก จะสามารถช่วยแก้อาการผลเล็กร่วงได้ มะพร้าวนั่งทางหมายถึงทลายของมะพร้าวตั้งอยู่บนส่วนโคนทางพอดี การมีทางช่วยรับน้ำหนักทั้งทลายไว้ไม่ปล่อยให้ห้อยลงมานั้นทำให้งวงทลายไม่หักงอ ถ้างวงทลายหักงอ จะทำให้ไม่สามารถส่งน้ำเลี้ยงไปยังผลได้ มะพร้าวต้นใดที่ทลายผลไม่นั่งอยู่บนโคนทาง แก้ไขโดยการใช้เชือกรั้งจั่นตั้งแต่เริ่มออกใหม่ๆ ให้อยู่ตรงกับโคนทาง เมื่อจั่นกลายเป็นผลก็จะตั้งอยู่บนโคนทางได้ หรือใช้เชือกรั้งตั้งแต่ยังเป็นทลายผลขนาดเล็กก็ได้ ล้างคอหมายถึงการทำความสะอาดบริเวณคอมะพร้าว โดยการนำกาบจั่นแห้งออกเพื่อให้บริเวณคอโปร่ง ลมพัดผ่านสะดวกไม่เป็นแหล่งสะสมโรคแมลง ถีบทางหมายถึงการขึ้นไปคอมะพร้าว ยืนบนทางแล้วขย่มด้วยน้ำหนักตัว ให้โคนทางถ่างกลางออกเล็กน้อย เพื่อช่วยให้จั่นแทงออกมาได้สะดวกขึ้น ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียอยู่ในจั่นเดียวกันแต่แยกกันอยู่คนละดอกในมะพร้าวแกงนั้น เกสรตัวผู้จะเกิดและพร้อมผสมก่อนเกสรตัวเมีย ส่วนเกสรตัวเมียจะเกิดทีหลังและพร้อมรับการผสมได้ หลังจากที่ดอกและเกสรตัวผู้ร่วงหมดแล้วทำให้โอกาสจะผสมกันเองด้วยเกสรตัวผู้และตัวเมียในต้นเดียวกันมีน้อยมาก จึงจำเป็นต้องอาศัยเกสรตัวผู้จากต่างดอกหรือต่างต้นเป็นหลัก ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีแมลงหรือสายลมช่วยพัดพาละอองเกสรตัวผู้เพื่อเข้าผสมเกสรตัวเมีย การดูความแก่อ่อนของมะพร้าว 1. ดูสีของเปลือกบริเวณปลายขอบหมวก ถ้าเป็นขอบสีขาวกว้างมากๆ แสดงว่าอ่อนมาก เนื้อในอ่อนนิ่มเป็นน้ำวุ้น ถ้าขอบสีขาวแคบ แสดงว่าแก่ปานกลาง เนื้อในกรุบๆ แต่ถ้าขอบเป็นสีเขียวเข้ม สีเดียวกันทั้งผล แสดงว่าเป็นผลแก่เนื้อในแข็ง 2. ดูความแห้งของหางหนูหรือขั้วผล ถ้าปลายหางหนูไหม้แห้ง จากปลายเข้ามายาวน้อยกว่า1 ใน 4 ของความยาวทั้งหาง แสดงว่าอ่อนมาก เนื้อในเหลวเป็นวุ้น ถ้าหางหนูแห้งครึ่งหนึ่งของความยาวทั้งหาง แสดงว่าแก่ปานกลาง เนื้อในกรุบ และถ้าหางหนูแห้งตลอดหาง แสดงว่าแก่มาก เนื้อในแข็งแล้ว สายพันธุ์มะพร้าว พันธุ์ต้นเตี้ย เป็นสายพันธุ์ที่มีดอกสมบูรณ์เพศ ผสมตัวเองได้ดีมาก ทำให้มีผลดก ไม่ค่อยกลายพันธุ์ นิยมใช้รับประทานผลอ่อนหรือช่วงอายุผลประมาณ 8 เดือน ลักษณะเนื้อนุ่ม มีรสหวาน กลิ่นหอม ต้นขนาดเตี้ยโตเต็มที่สูงไม่เกิน 12 เมตร ลำต้นเล็ก ไม่มีสะโพก ทางใบสั้น เริ่มให้ผลผลิตเมื่ออายุต้น 3-4 ปีหลังปลูก ให้ผลผลิตนาน 35-40 ปี นิยมปลูกเพื่อรับประทานผลสด ในกลุ่มมะพร้าวต้นเตี้ยด้วยกันมีหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ก็ต่างกัน เช่น พันธุ์เปลือกผลสีเขียวเหลืองนวลหรือสีงาช้าง น้ำตาลแดงหรือสีส้ม น้ำมีรสหวาน กลิ่นหอม ขนาดผลเล็ก ผลแก่มีเนื้อบางและน้อย ได้แก่พันธุ์นกคุ้ม หมูสีเขียว หมูสีเหลือง หรือนาลิเก มะพร้าวเตี้ย มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหวาน พวงทอง และมะพร้าวไฟเป็นต้น พันธุ์ต้นสูง เป็นมะพร้าวต้นสูง มีการผสมข้ามพันธุ์ค่อนข้างมาก เนื่องจากปัญหาดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียในต้นเดียวกันพร้อมผสมไม่พร้อมกัน ลำต้นสูงใหญ่โตเต็มที่สูงถึง 20 เมตร สะโพกใหญ่ ทางใบใหญ่และยาว ขนาดผลใหญ่ เนื้อมาก หนาและน้ำมาก ให้ผลผลิตเมื่ออายุ 5-6 ปีหลังปลูก อายุยืน ให้ผลผลิตนานถึง 80 ปี ในกลุ่มมะพร้าวพันธุ์ต้นสูง มีหลายสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ก็ต่างกัน เช่น ผลขนาดใหญ่ กลาง เล็ก ผลรีกลม ได้แก่พันธุ์กะโหลก มะพร้าวใหญ่หรือมะพร้าวแกง ทะเลบ้า ปากจก พวงร้อยหรือทลายร้อย เปลือกหวานและมะพร้าวเป็นต้น พันธุ์ลูกผสม เป็นมะพร้าวพันธุ์พื้นเมืองที่มีลักษณะผลใหญ่ ผลดกและดี ทนต่อสภาพแห้งแล้ง มาผสมกับสายพันธุ์ต่างประเทศที่มีข้อดีเช่นกัน เช่น พันธุ์สวีลูกผสม 1 ให้ผลผลิตเร็วเพียงอายุ 4 ปีหลังปลูก ผลขนาดใหญ่ ผลผลิตเฉลี่ย 2,780 ผลต่อไร่ หรือได้น้ำหนักเนื้อแห้ง 628 กิโลกรัมต่อไร่ ให้น้ำมัน 64% เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมน้ำมันมะพร้าว พันธุ์ชุมพรลูกผสม 61 ขนาดผลเล็กกว่าแต่เนื้อหนากว่าพันธุ์สวี 1 อายุให้ผลผลิต 4 ปีหลังปลูก ผลผลิตเฉลี่ย 2,260 ผลต่อไร่ หรือได้น้ำหมักเนื้อแห้ง 630 กิโลกรัมต่อไร่ ให้น้ำมัน 63% เหมาะสำหรับทั้งรับประทานผลสด และอุตสาหกรรมน้ำมันมะพร้าว ไม่ควรนำผลของพันธุ์ลูกผสมไปเพาะขยายพันธุ์ เพราะจะได้ผลที่คุณภาพไม่ดีเนื่องจากข้อด้อยทางพันธุกรรมของต้นพ่อหรือแม่จะแสดงอาการเด่นชัดมาก การขยายพันธุ์ ลักษณะต้นแม่พันธุ์ที่ดี อายุต้นต้องมากกว่า 10 ปีขึ้นไป ยิ่งอายุมากยิ่งดี ลักษณะข้อหรือป้องบนลำต้นห่างหรือถี่เท่ากันตลอดลำต้น ให้ผลดกคุณภาพดี ออกจั่นตลอดปีหรือทุก 20 วัน ในต้นต้องมีจั่น 18 จั่นเสมอ การจั่นขนาดใหญ่และสั้น มีจั่นออกมาจากซอกหรือโคนทางทุกทาง เป็นมะพร้าวนั่งทางทุกทลาย โคนทางใหญ่รับน้ำหนักลูกทั้งทลายได้ดี ทางหรือก้านใหญ่ยาว ชี้ออกรอบทิศทางสม่ำเสมอตลอดทรงพุ่ม เมื่อมองไกลๆ เห็นเป็นวงกลมจากทุกด้านที่มอง เนื่องจากมะพร้าวขยายพันธุ์จากผลหรือลูกมะพร้าวเอง เท่ากับขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเหมือนกับไม้ผลทั่วไป จึงทำให้โอกาสที่ต้นใหม่เกิดอาการกลายพันธุ์ย่อมมีความเป็นไปได้สูง ดังนั้นเมื่อตัดสินใจปลูกมะพร้าวแล้ว ต้องทำใจรับกับมะพร้าวกลายพันธุ์ไว้ล่วงหน้าเสมอ ลักษณะต้นกล้าพันธุ์ที่ดี ได้แก่ผลแก่จัดคาต้น รูปทรงลักษณะทรงผลสมบูรณ์ได้สัดส่วนตามธรรมชาติ เป็นผลที่นำลงมาจากต้นแม่โดยใช้เชือกผูกทลายแล้วหย่อนลงมาที่พื้น ไม่ควรใช้ผลที่ตัดแล้วร่วงตกกระแทกพื้นจนกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง เป็นผลกล้าเกิดจากผลที่เกิดจากทลายที่ให้ผลดก แต่มีการซอยผลออกบ้าง เพื่อให้ทุกผลได้รับน้ำเลี้ยงอย่างเต็มที่จริงๆ ลำต้นตั้งตรงแข็งแรงรูปทรงเรียวคล้ายต้นกล้วยจากโคนถึงปลาย ไม่ควรเลือกต้นโคนป่องเป็นกระเปาะ ความสูงไม่มาก ไม่ควรเกิน 50 เซนติเมตร ก้านหรือทางขนาดใหญ่ยังชี้ตั้ง ใบยังไม่แผ่กลาง ไม่ควรเลือกต้นกล้าที่ก้านหรือทางลู่ลงและใบแผ่กลางแล้ว สรุปก็คือต้นกล้าอ่อนดีกว่าต้นกล้าแก่ มีรากบางส่วนแทงยาวออกมานอกเปลือกสมบูรณ์แข็งแรง เลือกต้นพันธุ์จากสวนขนาดใหญ่ที่มีมะพร้าวหลายร้อยต้น ทุกต้นเป็นพันธุ์เดียวกันหมด เพราะแม้ว่าผลที่เกิดจากเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียจะต่างต้นกัน แต่ก็เป็นพันธุ์เดียวกัน เมื่อผสมกันแล้วย่อมเป็นพันธุ์เดียวกัน คือไม่กลายพันธุ์หรือกลายพันธุ์น้อยมาก ทั้งนี้เนื่องจากดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียอยู่คนละดอก แต่อยู่ในต้นเดียวกัน เกสรดอกตัวผู้เกิดก่อนและพร้อมผสมก่อนเกสรดอกตัวเมีย วันที่ดอกตัวผู้สุดท้ายโรยแล้ว ดอกตัวเมียจึงพร้อมผสมทำให้ไม่มีโอกาสได้ผสมกันเอง ดังนั้นเกสรดอกตัวเมียจำเป็นต้องได้รับการผสมจากเกสรตัวผู้จากต้นอื่น นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้มะพร้าวเกิดอาการกลายพันธุ์ วิธีขยายพันธุ์มะพร้าว เลือกมะพร้าวผลแก่จัดคาต้นที่เปลือกเริ่มแห้งบางส่วนแล้ว โดยการตัดทั้งทลาย แล้วผูกเชือกหย่อนลงมาหรือทิ้งลงน้ำ อย่าให้ผลกระแทกพื้นแข็งเด็ดขาด เมื่อนำลงมาแล้วใช้เฉพาะผลแรกกับผลที่2ที่โคนทลายสำหรับนำไปขยายพันธุ์ ถ้าไม่ตัดลงมาพร้อมกันทั้งทลาย ก็ให้นำลงมาเฉพาะผลแรกกับผล2ก็ได้ ได้ผลมะพร้าวพันธุ์ตามต้องการนำลงไปลอยน้ำ สังเกตว่าส่วนไหนของผลอยู่เหนือผิวน้ำ นำขึ้นมาจากน้ำแล้วใช้มีดคมๆ เฉือนเปลือกส่วนที่อยู่เหนือผิวน้ำนั้นออกจนถึงกาบ แต่ไม่ถึงกะลา เพื่อให้น้ำซึมเข้าไปสร้างความชุ่มชื้น จะช่วยให้แตกหน่อใหม่ได้เร็วขึ้น นำผลมะพร้าวที่เฉือนเปลือกแล้วฝังในแกลบดำลึกประมาณ 3-4 ส่วนของผล คลุมทับด้านบนด้วยฟางหรือทางมะพร้าวแห้ง เพื่อไม่ให้แกลบแห้งจนเกินไป การเฉือนเปลือกออกก่อนจะช่วยให้หน่อแทงขึ้นมาง่าย ซึ่งหน่อจะแทงขึ้นมาณจุดที่เฉือนเปลือกนั้น รดน้ำทุกๆ 2-3 วันจนกว่าจะงอกแล้วบำรุงต่อไปตามปกติ เมื่อหน่อสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรจึงย้ายไปปลูกในแปลงจริงหรือใส่ถุงดำเพื่อจำหน่าย หมายเหตุ มะพร้าวพันธุ์บางผล เพาะแล้วมีหน่อแทงขึ้นมา 2-3 หน่อ เมื่อนำมาปลูกแล้วถ้าบำรุงให้ต้นสมบูรณ์เต็มที่ หน่อทั้งหมดที่แทงออกมาจะโตตามปกติแล้วกลายเป็นมะพร้าวหลายต้นในหลุมเดียวกัน แต่ถ้าบำรุงไม่เต็มที่ หน่อที่เล็กกว่าจะตายไปเหลือแต่หน่อโตกว่าเท่านั้น วิธีผสมพันธุ์มะพร้าวไม่ให้กลายพันธุ์ 1. เลือกต้นที่ตรงตามสายพันธุ์และแทงจั่นออกมาพร้อมกัน บำรุงจั่นให้สมบูรณ์ด้วยฮอร์โมน NAA 1-2 รอบ ห่างกันรอบละ 10-15 วัน 2. เด็ดก้านเกสรตัวผู้ของต้นที่ตรงตามสายพันธุ์1ต้นหรือต้นแม่นั้นทิ้งไปให้เหลือแต่เกสรตัวเมียรอไว้ 7 วัน 3. เมื่อครบกำหนด 7 วัน ให้นำเกสรตัวผู้จากอีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นพ่อที่เป็นพันธุ์แท้เหมือนกันมาผสมให้กับเกสรตัวเมียของต้นที่ถูกเด็ดก้านเกสรตัวผู้ทิ้งไปก่อนแล้ว โดยการใช้ก้านเกสรตัวผู้ลูบเบาๆกับก้านเกสรตัวเมียในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ณ สภาพอากาศเปิด 4. ผสมเกสรแล้วห่อก้านเกสรตัวเมียหรือจันทร์ด้วยถุงใยสังเคราะห์เพื่อป้องกันเกสรตัวผู้จากต้นอื่นมาผสมทับ เมื่อดอกติดเป็นผลแน่นอนแล้วให้ถอดถุงออก จากนั้นบำรุงตามปกติกระทั่งผลแก่จึงนำลงมาเพาะ ต้นที่ได้จะตรงตามสายพันธุ์ของต้นพ่อและต้นแม่ค่อนข้างแน่นอน มะพร้าวกะทิ 1. เลือกผลมะพร้าวแก่จัดที่ไม่เป็นมะพร้าวกะทิจากต้นที่มีประวัติผลเป็นกะทิเป็นประจำ เคยให้ผลเป็นกะทิมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปี ถ้าเป็นต้นที่อยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าวกะทิแปลงขนาดใหญ่ได้จะดีมาก เพราะสามารถประกันความแน่ใจว่าจะไม่มีการผสมข้ามพันธุ์ 2. เฉือนเปลือกณจุดที่หน่อจะงอกก่อนแล้วเฉือนด้านตรงข้ามให้ถึงกะลา เปิดกะลาเทน้ำออกแล้วใส่ข้าวเหนียวนึ่งหรือดินเหนียวโคนต้นของเขาเอง หรือใช้ทั้งข้าวเหนียวนึ่งและดินเหนียวโคนต้นอย่างละเท่าๆกัน ใส่เข้าไปในลูกให้เต็ม แล้วนำไปเพาะในแกลบดำจนเป็นต้นกล้าด้วยวิธีตามปกติ 3. กล้ามะพร้าวต้นนี้เมื่อโตขึ้น ผลส่วนหนึ่งจะเป็นมะพร้าวกะทิตามต้นแม่ หมายเหตุ ขยายพันธุ์มะพร้าวกะทิด้วยวิธีเพาะเนื้อเยื่อจะได้ต้นพันธุ์เป็นมะพร้าวกะทิค่อนข้างสูง นั่นหมายความว่าแม้แต่วิธีเพาะเนื้อเยื่อก็ไม่อาจทำให้เป็นมะพร้าวกะทิได้ทั้ง 100% ไม่ควรปลูกมะพร้าวต้นที่ไม่เป็นกะทิใกล้กับต้นที่เป็นกะทิเพื่อป้องกันการผสมข้ามสายพันธุ์ ในขณะเดียวกันถ้ามีการช่วยผสมเกสรด้วยมือแก่ต้นกะทิก็จะช่วยเปอร์เซ็นต์ของความเป็นกะทิสูงขึ้น เทคนิคการปลูกมะพร้าว ปลูกแบบฝังลึกครึ่งกะลา เมื่อต้นโตขึ้นจะได้ลำต้นที่มีโคนใหญ่ แต่ถ้าปลูกแบบฝังมิดกะลา เมื่อต้นโตขึ้นจะได้ลำต้นที่โคนเรียวปกติ ทั้งการปลูกแบบครึ่งกะลาและมิดกะลาไม่มีผลต่ออายุต้นที่ให้ผลผลิตหรือให้อายุต้นที่ผลผลิตเท่าๆกัน การปลูกแบบขุดหลุม 50 x 50 x 50 เซนติเมตร มีข้อเสียมากกว่าข้อดีกล่าวคือ เมื่อฝนตกน้ำมากจะกลายเป็นหลุมขังทำให้รากเน่าได้ ต้นเกิดอาการรากวนในหลุม เนื่องจากรากจะไม่ชอนออกนอกหลุม เพราะนอกจากหลุมนั้นจะไม่มีสารอาหารทำให้ต้นนั่งหลุมตายหรือเจริญเติบโตช้า หลังจากนำต้นกล้าลงปลูกแล้วยึดต้นกับหลักจนแน่น ครั้นเมื่อดินในหลุมปลูกยุบตัว ต้นกล้าไม่สามารถยุบตามลงไปด้วยจึงถูกแขวนไว้กับหลักยึดจนรากลอย การปลูกแบบวิธีพูนดินเป็นโคกให้สูงขึ้นจากพื้นปกติ 30-50 เซนติเมตร กว้าง 1-2 เมตร ปรับปรุงดินปลูกด้วยอินทรีย์วัตถุ คลุมหน้าดินด้วยเศษหญ้าแห้งหนา รดด้วยปุ๋ยน้ำชีวภาพเป็นประจำ หมักนาน 1-3 เดือน เพื่อให้เวลาจุลินทรีย์ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้เป็นปุ๋ยก่อน จากนั้นจึงนำต้นกล้าพันธุ์ลงปลูกที่ผิวหน้าดินที่พูนเป็นโคกไว้ โดยเทคนิคการปลูกแบบครึ่งกะลาหรือมิดกะลาก็ได้ ปลูกแล้วทำไม้สี่เหลี่ยมล้อมต้น เพื่อป้องกันการโยกเอ็นทางข้าง เนื่องจากถูกลมพัด ไม่ควรผูกมัดลำต้นติดกับหลักยึด เพื่อปล่อยให้ลำต้นมีโอกาสยุบตัวตามดินปลูกที่ยุบตัว ใช้เศษหญ้าแห้งหรือฟางคลุมโคนต้นหนาๆ ยิ่งหนายิ่งดีเพื่อป้องกันแดดเผาหน้าดิน และช่วยรักษาหน้าดินให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ การปลูกต้นกล้าที่หน้าดินตื้นแบบนี้ทำให้รากหาอาหารซึ่งเจริญพัฒนาก่อน แผ่กระจายยาวออกไปตามผิวหน้าดินรอบตัวได้อย่างอิสระ หลังจากนั้นรากยึดลำต้นจึงจะเจริญพัฒนาอย่างลึกลงพื้นดินล่างเอง แบบนี้จะช่วยให้ต้นเจริญพัฒนาดีและเร็ว เทคนิคพิเศษการปลูกมะพร้าว ปลูกมะพร้าวแบบหลุมเดียว 3 หรือ 4 ต้น แล้วบำรุงตามปกติ เมื่อต้นทั้งหมดในหลุมเดียวกันโตขึ้น ยอดของแต่ละต้นจะชี้ออกจากกันเองด้วยทิศทางเท่ากันเพื่อหาแสงแดด แบบนี้นอกจากจะทำให้ประหยัดเนื้อที่แล้ว ยังได้มุมมองของธรรมชาติที่สวยแปลกตาอีกด้วย นักวิชาการอินเดียตอนมะพร้าวด้วยวิธีการตอนต้นไม้ธรรมดาธรรมดาออกรากดีแล้วตัดลงมาปลูก มะพร้าวตอนต้นนั้นนอกจากจะออกจั่นให้ผลต่อเนื่องได้เลยแล้ว ยังเตี้ยอีกด้วย มะพร้าวต้นเดียว 6 ยอดให้ผลผลิตดีทุกยอด มีอยู่ที่บ้านหลวง หมู่ 1 ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ การเตรียมแปลงปลูก จัดแปลงแบบสวนยกร่องน้ำหล่อ สันร่องกว้าง 6-8 เมตร สูงจากผิวพื้นระดับ 80 เซนติเมตรถึง 1 เมตร โค้งหลังเต่า ร่องน้ำกว้างผิวน้ำ 1-1 เมตร 20 เซนติเมตร ลึก 1-1 เมตร 50 เซนติเมตร ก้นสอบ 50 เซนติเมตร หรือจัดแปลงแบบสวนยกร่องแห้งลูกฟูก โดยมีความกว้างความสูงของสันแปลง และร่องระหว่างแปลงเท่ากันกับสวนแบบยกร่องน้ำหล่อ แต่ในร่องระหว่างแปลงไม่มีน้ำ ระยะปลูก ระยะปกติ 8x8 เมตร หรือ 8x10 เมตร ระยะชิด 6x6 เมตร เตรียมดินและอินทรีย์วัตถุ ใส่ปุ๋ยคอก มูลวัวเนื้อวัวนม บวกมูลไก่ไข่ ไก่เนื้อ นกกระทาที่แห้งเก่าข้ามปีปีละ2ครั้ง ให้ยิปซัมธรรมชาติปีละ2ครั้ง ให้กระดูกป่นปีละ1ครั้ง คุมโคนต้นด้วยเศษพืชแห้งหนาเต็มพื้นที่บริเวณทรงพุ่ม ล้ำออกไปถึงนอกเขตทรงพุ่ม ให้ฮอร์โมนบำรุงรากและไคตินไคโตซาน 2-3 เดือนต่อครั้ง ให้ปุ๋ยน้ำชีวภาพหรือจุลินทรีย์ 1-2 เดือนต่อครั้ง หมายเหตุ การฝังซากสัตว์ เช่น หอยเชอรี่ ปลาสด เป็นชิ้นเท่าลูกมะนาวหรือบดละเอียดที่ชายเขตทรงพุ่ม 4-5 หลุมต่อต้นทรงพุ่ม 3-5 เมตร ฝังปีเว้นปี เพื่อให้ต้นมีสารอาหารกินตลอด 24 ชั่วโมง ต่อเนื่องหลายปี จะทำให้ต้นมีความสมบูรณ์สูง พร้อมต่อการบำรุงทุกขั้นตอน ให้ปุ๋ยน้ำชีวภาพทางใบทางรากบ่อยเกินไป จะทำให้ต้นหยุดการเจริญเติบโตไม่แตกใบอ่อน ผลหยุดขยายขนาดแล้วกลายเป็นผลแก่ การให้ทางใบอาจเป็นแหล่งอาศัยและแพร่ระบาดของเชื้อราได้ ให้กลูโคสหรือนมสัตว์สด 1-2 เดือนต่อครั้ง ถ้าให้บ่อยเกินไปจะทำให้ต้นเกิดอาการนิ่ง ไม่ตอบสนองต่อสารอาหารหรือฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้น ฮอร์โมนธรรมชาติและฮอร์โมนวิทยาศาสตร์จะให้ประสิทธิภาพเต็มร้อยก็ต่อเมื่อต้นมีสภาพความสมบูรณ์สูง